เป็นภาษาลือสดๆนี่แหละเนาะเออ
อันนี้เจ้าภาพงาน
เออ
เชิญกินข้าวเชิญกินข้าว
ฉะนั้นก็ขอเชิญเนาะขอเชิญพอพอแม่หนอเฮาเนาะ
เจ้าภาพสองคนนะ จับไมโครโฟนว่ามื้อนึงเจ้าภาพสองคนทันมาแม่ไอ้นามายืนนำเดินเขาไปใส่เอิญออกมาคือบ่มาจักเทื่อ ยืนนำแม่เจ้าก็เราบ่สร้างเยานี่
ก็เออดังว่ามี
ไปเอิญเขามาให้ได้ดูเขาสองคนหั่นน่ะ
แต่ชื่อน้องพ่อแม่พี่น้องเก่าแก่
บ่จัน
ยิ่งเก่าใต้ทุกผู้ทุกคนเออก็ได้มา
บ่จัน ไปเอิญน้องสาวเจ้ามาดูไปเอิญเขาสองคนหั่นน่ะมายืนนี่น่ะ
อยู่ก็ยังมีปีนี้เนาะมีเฒ่ามีแก่ก็ผู้ใดก็ยัง
บ่จัน ไปเอิญหมูเจ้ามาก็เชิญคนกินข้าวหั่นน่ะคือบ่ออกมาจังเธอ
ใต้ทุกผู้ทุกคนเออเมื่อมีความดีใจว่าที่เจ้าเนาะมีความดีใจหลายเออเมื่ออายุก็บ่ได้ต่อไปแถมอีก ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอให้มันเออมีความสุขความดีขอมันอยู่กินดีความเจ็บอย่ามาไก่ขอไข่อย่ามากายขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเจอ
สาธุ
สาธุสาธุ
thank you thank you
เพิ่นก็ได้เว้าเป็นภาษาลือไปเนาะอันนี้ลือสดๆแล้วนี่เนาะ ผมมีลาวแก้มเลยแหละเออฉะนั้นก็หวังว่าพี่น้องของเฮาเนาะที่ได้สละเวลามาร่วมก็เหมือนเพิ่นว่าแหละเพิ่นว่าเพิ่นดีใจที่สุดมื้อนี้ คงจะต่ออายุเพิ่นไปอีกสิบปีเพิ่นว่าซั่น
สาวปีร้อยปีให้มัน
เรื่อง เรื่องความดีใจของเพิ่นน่ะนะ
ให้ฮอดอายุร้อยปีเด้อ
เออ ฉะนั้นก็ขอ ขอบอกขอบใจนำ โดยเฉพาะและแม่ครัวเนาะแม่ครัว เพิ่น สละเวลามาทำอาหาร ทางกลุ่มแม่บ้านของเฮา ทางสมาคมแด มื้อค่ำมื้อคืนแล้วนี่เพิ่นก็บ่หลับบ่นอนเออก็มาซอยกันออกเออออกแห้งเนาะ
นี่
ซอยกัน
อาหารการกินมีหมด
ทำอาหารการกิน
เออเล่นไผ่แผ่น
อาหารการกินถ้ามีบางสิ่งบางอย่างหาก
แกงผักหมี่แกงผักหมี่
ขาดตกบกพร่องหรือว่าสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีเนาะ หากมีการขาดตกบกพร่องก็ต้องขอโทษขออภัยนำ
มีหมดทุกแนวมีแต่แซ่บๆพี่น้องคน
บรรดาแขกผู้มีเกียรติของเรา ท่านเนาะ
อาหารการกินเด้อ
เอาก็เชิญรับประทานอาหารแล้วก็ทางบุญเกี้ยวก็ เชิญเปิดเพลงย่อยอาหารไปเนาะ
เอามือจับเอาเลยตอนหนึ่ง
ขอเชิญ ขอเชิญทางบุญจี้รับประทานอาหารกันเด้อก็หน่อยอยู่บ่ว่างเด้อ
อันนี้เป็นทอดซีนกระดูกหมู
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปทางห้องเฮานำเด้อ
นี่ลูกหลานมา
เจ้า
กินมายังเราอ่ะ นี่แม่ครัวมัดมือมัดขึ้นไม่ได้รับได้นอนนี่ คุณ สุดขึ้นเลย
ไปหนังสาวเขาเขา ไปตัวเดียว เออ
อันนี้มันเก่าได้